ณจนถึงขณะนี้รัฐบาลไทยไม่มีนโยบายผลักดันแรงงานชาวกัมพูชากลับประเทศนะครับในส่วนของกรมการจัดหางานก็ยังคงมีความต้องการแรงงานชาวกัมพูชาเข้ามาทำงานในบ้านเราอย่างต่อเนื่องครับโดยสิทธิและสวัสดิการของแรงงานชาวกัมพูชายังคงได้รับการดูแลเหมือนเดิมนะครับไม่มีการเปลี่ยนแปลงถึงแม้ว่าจะเกิดสถานการณ์ความไม่มั่นคงบางช่วงในพื้นที่ชายแดนซึ่งเจ้าหน้าที่ภาครัฐครับยังคงดำเนินการดูแลแรงงานต่างด้าวตามหลักสิทธิมนุษยชนและกฎหมายแรงงานไทยอย่างเคร่งครัดเน้นย้ำเลยนะครับว่าแรงงานชาวกัมพูชาที่ยังคงทำงานในประเทศไทยยังทำงานได้ตามปกติและขอให้เชื่อมั่นในความตั้งใจของภาครัฐที่พร้อมคุ้มครองและสนับสนุนแรงงานต่างด้าวที่อยู่ในระบบอย่างถูกต้องตามกฎหมาย ด้านแรงงานชาวกัมพูชายังคงเป็นแรงงานหลักในภาคเศรษฐกิจของจังหวัดตราดอันนี้นับเฉพาะจังหวัดตราดนะครับท่านผู้ชมเป็นแรงงานหลักเลย กระจายอยู่ในหลายภาคส่วนนะฮะไม่ว่าจะเป็นภาคเกษตรกรรมการท่องเที่ยวรวมถึงภาคบริการด้วยครับ